ได้เลยครับผมมาจากแปลงบทความ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger Raptor ที่คุณให้มาเป็นภาษาไทยแบบสไตล์บรรยายในคลิป YouTube ให้ลื่นไหลฟังสนุกและปิดท้ายด้วยประโยคกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เรียบร้อยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่เร้าใจที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความผจญภัยและความแข็งแกร่งที่ถูกผสานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย Ford เป็นที่รู้จักกันมานานในการสร้างรถที่สามารถลุยไปได้เกือบทุกที่ และในรุ่น Ranger Raptor คันนี้ Ford ได้ยกระดับมาตรฐานของกระบะสมรรถนะสูงไปอีกขั้น สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอก Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก ดูบึกบึนดุดันและเต็มไปด้วยพลังตั้งแต่กระจังหน้าพร้อมตัวอักษร Ford ขนาดใหญ่โป่งซุ้มล้อกว้างไปจนถึงความสูงใต้ท้องรถทุกดีไซน์ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงถึงความแข็งแรงและความมั่นใจ ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่มีสไตล์เฉียบคมทำให้มันดูโดดเด่นในเวลากลางคืน ขณะที่แผ่นกันกระแทกและกันชนเหล็กหนักๆ ก็บอกได้ทันทีว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะจอดเท่ๆในเมืองหรือกำลังพุ่งทะยานบนเส้นทางออฟโรดก็ดูพร้อมลุยเสมอ ใต้ฝากระโปรงฟอร์ดจัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ทั้งลื่นไหลและตอบสนองได้ดี แรงม้าและแรงบิดที่ได้ทำให้ Ranger Raptor รู้สึกทรงพลังทั้งบนถนนไฮเวย์และเส้นทางสุดโหดอัตราเร่งจัดจ้านเกินหน้ากระบะทั่วไป เสียงคำรามของเครื่องยนต์ยิ่งตอกย้ำว่า นี่ไม่ใช่กระบะทำงานทำดอ ทีมวิศวกรของฟอร์ดยังได้ปรับแต่งระบบช่วงล่างด้วยโช้คฟ็อกและโครงสร้างที่เสริมความแข็งแรงทำให้มันสามารถวิ่งผ่านโขดหินทะเลทรายหรือเส้นทางโคลนได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบปรับโหมดการขับ Terrain Management System ที่มีมาให้ครบทั้ง Normal Sport Slippery Rock Crawl Mud Rut และโหมดบายาสุดเร้าใจโดยเฉพาะโหมดบายาที่เปลี่ยน Ranger Raptor ให้กลายเป็นรถแข่งออฟโรดเต็มตัว ทั้งการตอบสนองคันเร่งเกียร์ และระบบช่วงล่างถูกปรับเพื่อให้ขับได้โหดเหมือนรถแข่งแรลลี่ระดับโลก เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะเจอกับความลงตัวระหว่างความแกร่งและความหรูหรา เบาะสปอร์ตทรงหนาพร้อมโลโก้ Raptor ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่หลุดจากที่นั่งแม้กำลังลุยหนักๆวัสดุคุณภาพสูงการตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์และพื้นที่เก็บของอัจฉริยะทำให้ทั้งสวยงามและใช้งาน ได้จริงหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ทำงานด้วยระบบซิงค์รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางและความบันเทิงครบครัน นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลออฟโรด เช่นมุมเอียงมุมลาด และการทำงานขององค์ระบบขับเคลื่อนเพื่อช่วยให้คุณลุยเส้นทางสุดโหดได้อย่างมั่นใจ ถึงแม้จะเป็นรถออฟโรดตัวโหดแต่ฟอร์ดก็ไม่ลืมใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับรถในมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ช่วยให้มั่นใจได้ทั้งเวลาขับในเมือง ทางหลวงหรือบนเส้นทางเขาที่ท้าทาย สรุปแล้ว Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่มันคือไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่ชอบผจญภัย ชอบความตื่นเต้นและอยากได้รถที่รวมความแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในโลกที่รถกระบะหลายรุ่นเริ่มหันไปเอาใจตลาดเมืองมากขึ้น Raptor ยังคงยืนหยัดว่า นี่แหละคือกระบะสมรรถนะสูงตัวจริง และสุดท้าย Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีแค่แรงหรือเท่แต่มันคือความรู้สึกเวลาที่คุณได้จับพวงมาลัย มันคือความมั่นใจที่จะพาคุณไปไกลกว่าถนนปกติ ความตื่นเต้นเมื่อได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำราม และความสบายใจที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยล้อมรอบคุณอยู่ นี่คือการันตีความใหม่ของคำว่า Built Ford Tough ที่ลงตัวทั้งการลุยและการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วคุณล่ะคิดว่า Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก คือกระบะสมรรถนะสูงที่ดีที่สุดในปีนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์รถใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันต่อไปครับ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นสั้นกระชับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีสำหรับอ่านเป็นสคริปต์ในคลิป YouTube ด้วยไหมครับ